ตอนที่สี่จะเป็นเรื่องของ waste ละการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช่แล้ว อันเนี้ยมี ประกาศออกมาใหม่เมื่อปี หกหก นะคะ ซึ่งล่าสุดนี้อาจจะมีการพยายามที่จะปรับกฎหมายใหม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักศึกษา อาจจะต้องตามอัปเดตข่าวด้วยนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตอะไรเพิ่มขึ้น อันนั้นล่าสุดนะคะที่ปี หกหก ก็จะมีอยู่ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะอยู่สี่ฉบับนะคะว่าตามที่เห็นในสไลด์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการทั่วไปนะคะ เรื่องของการนำสิ่งปฏิกูลนะคะหรือวัสดุที่ไม่ใช่แล้วออกนอกโรงงานนะเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไข วิธีการในการจัดการนะคะภายในโรงงาน เรื่องของการนำสิ่งปฏิกูลที่ไม่ใช้แล้วออกไปจัดการนอกบริเวณโรงงานนะคะอันนี้ของปี หกหกนะคะเราปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ คร่าวๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของนิยามนะคะเป็นผู้ก่อกำเนิดผู้รวบรวมขนส่ง และผู้รับดำเนินการ ผู้ก่อกำเนิดก็คือเจ้าของนะคะแต่ผู้รับดำเนินการก็คือคนที่รับไปบำบัดนะคะ ก็เป็นนิยามนะคะนักศึกษาไปเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมได้ว่านิยามของวัสดุที่ไม่ใช่แล้วตามพรบโรงงานเนี่ย ครอบคลุม อะไรบ้างนะคะแล้วก็มีบางประการที่ที่ได้รับการยกเว้นนะคะก็คร่าวๆก็จะมีอยู่สี่ ประเด็นก็คือเรื่องของสิ่งปฏิกูลอันนี้ก็จะอยู่ตามพรบสาธารณสุขนะคะเรื่องวัสดุที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่เป็นของเสียอันตรายที่กำเกิดจากสำนักงานบ้านพักอาศัยและโรงอาหารในโรงงานอันนี้ก็จะไม่รวมในกฎหมายฉบับนี้แล้วก็น้ำเสียที่ส่ง ที่ยังไม่บำบัดและส่งออกทางท่ออย่างกรณีในการนิคมนะคะเราก็เราก็จะส่งไปบำบัดที่ระบบบำบัดส่วนกลางอันนี้ก็จะไม่รวมนะคะแล้วก็วัสดุที่ไม่ใช้แล้วประเภท ก๊าซทนความดันที่นำไปบรรจุหรือใช้ซ้ำได้นะคะ ก็มีรายละเอียดคร่าวๆนะคะอย่างที่เราเห็นกันนะคะ หลักๆก็คือว่าทุกอย่างจะต้องมีระบบมีบันทึกมีรหัสนะคะว่าเวสอะไรนะคะที่เราเก็บไว้ที่เกิดที่เราแล้วจะต้องรายงานให้กรมโรงงานทราบว่าเราจะเอาเวสเนี่ยไปกำจัดที่ไหนนะซึ่งคนที่จะกำจัดนะคะก็ก็จะ ต้องรับกำจัดก่อนนะคะถึงจะสามารถ ให้เอาเวสออกไปได้แล้วผู้รับกำจัดเนี่ยก็ต้องดำเนินการให้เสร็จนะถึงจะถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะไม่เช่นนั้น ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการที่ปล่อยให้หรือทิ้งกากนะคะ ให้ก่อให้เกิดอันตรายอย่างที่มีเคสหลายๆเคสนั้นทุกอย่างจะจะเป็นระบบแล้วทุกอย่างต้องรายงานเข้าระบบเอ่อ i-Industry หมดนะคะอันนี้ก็รายละเอียดไปอยู่ในหนังสือนะคะ